ชิ้นแบบจังซี่เลย เทค3เลยดิพี่น้อง <laughs> ว่ามันกดผิดสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พามากินไส้ค่ะพี่น้องคะไส้ย่างอันนี้ย่างแบบบ่ได้ต้มก่อนนะพี่น้องกะหนังออกหยาบน้อยหนึ่งแต่ว่ากะแซ่บบ่แซ่บแล้วก็มีนี่พี่น้อง สันคอหมูย่างชิ้นแบบจังซี่เลยแดดบ่มีเดี๋ยวมื้อเจ้าค่ะมันอาจจะเป็นมืดๆแหล่ๆนี่เด้อมื้อนี้เด้อเป็นสีแหล่ๆนะพี่น้องเนาะ นั่นนี่ว่าคือเป็นสีแหล่ๆแท้มื้อนี้สิวะ แดดบ่มีนะพี่น้องมีแต่ใส่ไฟล้วนๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำชิกกะปู น้ำมาเลยพี่น้อง ซิมก่อนเบิ่งแจ่ว อันนี้แจ่วน้ำมะขามเปียกมีวิธีทำให้ด้วยนะคะ ครับ สันคอหมูย่างอันนี้ใส่ หอมข้าวคั่ว ผักแก้มมั้ย ติดมันจักน้อยหอมๆ นี่พี่น้อง บ่เอาออกเลยเหรอข้างล่าง เห็นบ่ มันค่อยแซ่บ คันมันเป็นแก่ๆ มันจะเป็นขมๆ ฝนตกมัดมื้อโลด แซ่บ ว่าแต่มันสิหยาบ คือตอนใหญ่ เห็นบ่ ไม่อยากว่าไง แซ่บ แจ่วแซ่บค่ะ แซ่บค่ะ เลือก เลือก ชอบกินน้ำยังหรือว่า น้ำจิกกะปูค่ะพี่น้อง เป็นคือน้ำสไปร์อะ ย่างแฮมๆ พี่น้อง แซ่บ กินกับข้าวก็สิแซ่บพี่น้อง เว้นบ่ค่อยมักกินกับข้าวแหม มักกินในดอก แต่ว่าเว้นก็ปิ้งซุมหนึ่งให้เด็กน้อยนำ คันต้มอะพี่น้อง มันสิเป็น หนังมันสิพลอยๆ คันต้ม ต้มแล้วมาย่าง แต่ว่าคันเอามาย่างเลย หอมๆ พี่น้อง หนังเป็นหอมๆ แหมๆ แซ่บคนละแบบ ผู้ใดมักหยำง่ายๆ ไปต้มก่อน แซ่บ เบิ่งนาฬิกาลูกสาวสิเรียนหนังสือ แซ่บแฮง เว้าหลายไปเลยพี่น้อง พลังงาน ใส่พลังงานแข้วหลาย มันไปใส่ แซ่บคัก <laughs> ซ่องหาใส่ เอาละ เดี๋ยว เอาละ บัดนี้พี่น้องอิ่มนะคะ <laughs> บ่หมดดอกอันนี้ เพราะว่าเวิร์นเอา สิกินตั้งแต่ซุมซอยๆ กับตั้งใจอยากกินไส้แฮงแซ่บนะคะ อันนี้ก็ไว้จะกินนี่ละกับข้าว ซุมหนึ่งก็อยู่ทั้งถาดพี่น้อง ย่าง 2 กิโลเลย มื้อนี้ <laughs> มีวิธีการทำให้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ วิธีการปรุงเนื้อหมักอันเนี้ย เฮ็ดสู่เด็กน้อยกินเนี่ยแซ่บคักนี่ ลูกเวิร์นก็มักคัก ขนาดเขาบ่ค่อยกินนะคะ อาหารซุมแซ่บ แต่ว่าเวิร์นเฮ็ดบาดใดนี่แซ่บบาดนั้น ลูกสาวเวิร์นกับลูกชายมักแฮง ไอ้แมวก็มัก แม่ย่าก็มัก หลานคนจีนสามคนก็มัก อันลูกแม่ป้า แต่ว่าโดนแล้วเขาบ่ได้กิน เพราะว่าบ่ได้พ้อกันโดนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ล็อกดาวน์โควิดรอบนี้นะคะ สิไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ฝากไปเบิ่งไปแยงแฟนเพจ Facebook WernWoei Family นำอีกหนึ่งช่องทางนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube พ่อพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะพี่น้องคะ มี TikTok นำ TikTok ก็เริ่มมีคนเข้าไปติดตามแน่แล้ว เบิ่งหลายแน่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะเด้อ ขอบคุณที่สนับสนุนทุกๆ ช่องทางนะคะพี่น้องคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆ พี่น้อง ใส่แมส ล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ ล้างสบู่ เจลแอลกอฮอล์บ่มีก็ล้างสบู่ ล้างดูๆ พี่น้อง สำหรับค่ะ บ่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านพี่น้อง อยู่แต่เฮือนนั่นล่ะพี่น้อง สำหรับค่ะ มีหยังก็กินไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยามช่วงมันเป็นวิกฤตแบบจังซี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับเป็นกำลังใจให้หมดสู่คู่สู่คนคือกันเด้อค่ะเด้อ เวิร์นก็ขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คือกันค่ะ ไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ